สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชม มาดูการปลูกต้นลำไยคริสตัล นะครับ นี่ครับต้นลำไยคริสตัล ของผมมีอยู่2สายพันธุ์นะครับ จริงๆแล้วครับลำไยคริสตัลนะครับมีทั้งหมด7สายพันธุ์ แล้วก็จะมี สายพันธุ์ต่างๆนะครับ จะมีสีเหลือง ไข่ไก่ แล้วก็สีแดงแอปเปิ้ล สีเขียว แล้วก็สีม่วง แล้วก็สีดำนะครับ มันมีหลายสีครับ ม่วงลูกใหญ่ม่วงลูกเล็กนะครับ ก็ทั้งหมด7สายพันธุ์นะครับ ก็ลองไปหาทาง YouTube ได้นะครับและเนี้ย ของผมตัวนี้คือเป็นลำไยคริสตัล สีม่วงนะครับพันธุ์จัมโบ้ ในนี้ของผมมันมีทั้งหมด2สายพันธุ์ที่ผมนำมาปลูกไว้ ผมจะทดลองในการปลูกนะครับ ลำไยคริสตัลนะครับแต่เป็นไม้ นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับที่เขานำมาปลูกกัน ส่วนใหญ่แล้วเขาจะปลูกในทางภาคใต้ นะครับเพราะว่ามีอากาศ ค่อนข้างจะฝนเยอะ ลำไยคริสตัลนะครับเป็นไม้ต้นผลไม้ที่ ต้องการความชุ่มชื้นค่อนข้างจะมากแต่ผมจะนำมาปลูกในทางภาคเหนือ ทดลองปลูกในทางภาคเหนือดู นะครับ โดยอาศัยระบบน้ำนะครับแต่ตอนนี้ผมมาทดลองปลูกดูก่อน ในช่วงหน้าฝนพอดีจะดูซิว่า เขาจะทนแล้งได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีวิธีป้องกันยังไงบ้างนะครับลำไยคริสตัล ที่อยู่ทางภาคใต้นะครับบอกเขาชอบน้ำครับพื้นที่ในนี้ของผมครับเป็นพื้นที่ที่เป็นค่อนข้างจะแห้งแล้ง ส่วนใหญ่แล้วผมปลูกป่านะครับ แต่ผมก็เลยอยากได้ลำไยคริสตัลมาปลูกดูนะครับระบบหน้าแล้งก็จะใช้ระบบน้ำเหมือนใส่น้ำทุเรียนเอา อาจจะได้หรือไม่ได้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวเรามาปลูกกันครับอันนี้ลำไยคริสตัลเป็นนะครับ เป็นพันธุ์สีม่วงนะครับเนี่ยครับ พันธุ์สีม่วงเดี๋ยวเรามาปลูกกันครับท่านผู้ชม นะครับ ผมได้ขุดหลุมไว้แล้วครับ นะครับ ดูรากเขาครับท่านผู้ชมนะครับเรามีคริสตัลรากค่อนข้างจะเยอะนะครับ จะดูนะครับนี่ครับ ก็ปลูกเหมือน ต้นไม้ธรรมดาทั่วไปนี่นะครับพืชผลผลไม้ทั่วไปนี่นะครับ แต่เขาต้องการความชุ่มชื้นเยอะ นะครับคือมันต้องการน้ำเยอะนิดนึงครับท่านผู้ชม ที่นี่ครับเป็นดินค่อนข้างจะ ดินเหนียว ดินเหนียวปนลูกรัง ครับ ก็จะดูว่าเขาจะทนได้เท่าไหร่นะครับผมเพิ่งจะเอามาทดลองปลูกนะครับ ลำไยคริสตัลสีม่วงต้นนี้ครับ แต่ทั้งหมดมันมีทั้งหมด7สายพันธุ์ครับสีดำสีม่วง สีเหลืองแล้วก็แดง สีเขียวนะครับแต่ส่วนสีม่วงก็มีหลายสายพันธุ์ม่วงจัมโบ้ครับ ต่างๆก็ลองไปดูใน YouTube ได้ครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ ผมจะลองปลูกแบบธรรมดาดูนะครับ เป็นลำไยคริสตัลอันนี้สีม่วงจัมโบ้นะครับ ก็ปลูกประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะรดน้ำนะครับท่านผู้ชมรดน้ำ การป้องกันของผมก็คือ จะใช้ต้นกล้วยนะครับท่านผู้ชมจะใช้ต้นกล้วย เป็น บังดินไว้นะครับไม่ให้เขา แห้งนะครับ เดี๋ยวผมรดน้ำก่อนครับท่านผู้ชม รดน้ำให้ดินมันชุ่มแล้วเราก็ใช้ต้นกล้วยนะครับ เป็นพี่เลี้ยงในการบังไว้นะครับเขาต้องการความชุ่มชื้นเยอะ นะครับ ครับท่านผู้ชมก็ทำการรดน้ำนะครับท่านผู้ชม แต่เมื่อคืนฝนตกมานะครับท่านผู้ชม รดน้ำให้ชุ่มนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้ต้นกล้วยนะครับ ใช้ต้นกล้วยนะครับเป็นตัว ควบคุมความชื้นก็คือจะทำให้เขา สามารถอยู่ได้นานนะครับ เดี๋ยวผมไปตัดต้นกล้วยนะครับท่านผู้ชม ครับผมได้ตัดต้นกล้วยมาแล้วครับท่านผู้ชมเป็นกล้วยที่ เป็นต้นเล็กนะครับที่ตัดออกจากโคนมานะครับ เราจะใช้ต้นกล้วยนะครับท่านผู้ชม เพื่อให้เขาดินชุ่มชื้นตลอดนะครับหน้าฝนนะครับเพราะตอนนี้ผมยังไม่ได้วางระบบน้ำหยดนะครับหรือ ระบบน้ำนะครับ รอในช่วงแล้งก่อนครับ ก็จะดูที่ว่า หน้าฝนเนี่ยครับ เขาจะผ่านได้ไหมนะครับ หรือจะใช้ต้นกล้วย ให้เขามีความชุ่มชื้น เผื่อฝนไม่ตกบ้างครับเพราะผม ทดลองอยู่นะครับตอนนี้ครับเอามาทดลองปลูกนะครับ ไม่ได้ปลูกประจำนะครับ ทดลองก่อนนะครับท่านผู้ชม แต่ปกติถ้ามีฟางอาจจะดีครับท่านผู้ชม ฟางอาจจะเป็นปุ๋ยได้นะครับแต่ตอนนี้ฟางมันไม่มีนะครับ เลยต้องใช้ต้นกล้วย นะครับนี่แค่น่าจะเพียงพออยู่ครับท่านผู้ชม ก็รอบๆนะครับที่ตัดหญ้าก็เดี๋ยวจะเอาหญ้าคลุมไว้ครับ ให้เขามีความชุ่มชื้นตลอดนะครับ เวลาฝนตกมา หน้าฝนนะครับ ดูได้ครับท่านผู้ชมนี่ครับลำไยคริสตัล อันนี้พันธุ์จัมโบ้สีม่วงก็ปลูกอย่างนี้ครับ อันนี้พันธุ์สีเขียว นี่ครับท่านผู้ชม ทั้งหมดนะครับ โดยจะใช้ต้นกล้วยบังนะครับ ผมปลูกต้นกล้วยไว้แล้ว นี่ครับแนวนี้ครับ จะใช้ต้นกล้วยบังแสงแดดในช่วงยามเย็นนะครับ เขาจะได้ไม่ร้อนจัดเกินไป ผมนำมาปลูกทดลองมาปลูกครับท่านผู้ชม จะดูซิว่า เขาจะทนแรงได้เท่าไหร่ ดูนะครับ แต่เวลาหน้าน้ำ ก็มีฝนอยู่ ตอนนี้ฝนตกอยู่ครับโซนนี้ครับ ทางด้านทิศตะวันตกก็คือด้านกล้วยนะครับท่านซ้ายมือของท่านผู้ชมก็จะเป็นต้นกล้วย เอาไว้ช่วยบังแดดนะครับของลำไยคริสตัล นะครับ ส่วนที่ผมปลูกแล้วก็มีนะครับ ผมทำไว้แล้ว เดี๋ยวพาไปดูครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ลำไยคริสตัลนะครับผมก็ ปลูกลงไปแล้วนะครับแล้วก็เอาต้นกล้วยเนี่ยครับต้นกล้วยเดี๋ยวยังไม่พอนะครับตอนนี้ต้องเอาใส่เยอะๆกันนิดนึง อันนี้คุมไว้ชั่วคราวนิดนึงก่อนนะครับ นี่ครับ ลำไยคริสตัล ก็ลองหาทาง YouTube ได้นะครับแต่วิธีปลูกก็ เขาเป็นพืช ผลไม้ทั่วไปนี่แหละครับท่านผู้ชมแต่เขาชอบน้ำนิดนึงนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ฝากกดติดตามชม กดไลค์กดแชร์ได้นะครับครั้งหน้าผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับว่า ลำไยคริสตัลที่ผมปลูกไปเป็นไงบ้างนะครับ วันนี้ก็ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ